รู้สึกว่ามันแบบ Amazing มันว้าวมากๆเลยนะคะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเอ่ยในลุคนี้เลยค่ะเขากำลังทำท่าแมวอยู่นะคะเพื่อนๆโอ้เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์นะคะเพื่อนๆค่ะเฮ้ยวันนี้นะคะปอก็ใส่เสื้อสีแดงอีกแล้วนะคะเอาละค่ะพูดถึงเกมในวันนี้นะคะปอก็มีคอนเทนต์จะมาทำอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับ mod อีกแล้วนะคะปอก็ไปเจอ mod หนึ่งนะคะเป็น mod ที่ปอไม่เคยเห็นเลยพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ Amazing มันว้าวมากๆเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะปอจะมาเล่นอะไรนะคะอะไรหรอคะพี่ปอที่บอกว่า Amazing นะคะนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะคือทุกคนถ้าใครเห็นแล้วนะคะก็ต้องเฮ้ยพี่ปอ สุดยอดเลยอะเออไม่เชื่อมาดูกันนะเดี๋ยวปอจะมารอเวลานะคะเพราะว่านางเนี่ยอยู่ตรงกลางค่ะปอเห็นแล้วปอเห็นแล้วทุกคนเห็นกันหรือยังจ้าว่ามีอะไรเนี่ยเปลี่ยนไปคะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเอ่ยมีคนกำลังเดินมานะคะเอ่อผู้หญิงคนนั้นนะคะคือสภานักเรียนนี่นาแต่ว่าเขาดูแปลกๆไปใช่ไหมล่ะคะ <laughs> คือแบบว่าสุดยอดเลยมาดูกันนะคะดูดิดูดิ เฮ้ยโอ้ my god แล้วปอจะบอกว่ามันแบบว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆจริงๆนะคะทุกคนดูสิเขากำลังทำท่าแมวอยู่นะคะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่เคยเห็นสภานักเรียนนะคะในลุคนี้เลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของปอเลยนะคะโหไม่คิดเลยว่าเธอเนี่ยจะหุ่นดีแล้วก็จะเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะก็คือเขานะคะแต่งตัวนะคะเป็นชุดบิกินี่แล้วก็มีการใส่อุ้งมือน้องแมวนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะแถมมีหูแมวสีชมพูด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยแล้วทุกครั้งนะคะที่เขาเนี่ยหยุดเดินใช่ไหมคะเขาก็จะทำท่าเหมือนน้องแมวนะคะน่ารักมากๆเลย โอ้โหทุกคนตรงคอของนางเนี่ยมีกระดิ่งนะคะเป็นสีทองด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยเอาจริงๆคืออยากให้เขานะคะทำของยันจังเหมือนกันนะคะอยากรู้ว่าถ้ายันจังเนี่ยแต่งแบบนี้นะคะจะเป็นยังไงสงสัยเนี่ยจะเซ็กซี่น่าดูเลยนะคะเออแต่ว่าเขาเนี่ยมองเราไม่ละสายตาเลยนะนี่เธอกำลังทำหน้าที่อยู่เหรอคะโอ้โห สภาเธอเนี่ยไม่เหมาะแก่การที่จะมาเป็นสภานักเรียนเลยนะคะดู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 แต่ว่าถ้าให้เทียบนะคะระหว่างเธอกับฉันเนี่ยแล้วมันคนละขั้นกันเลยล่ะค่ะโอ้โหทุกคนดูสิคะว่าตัวละครของเราในวันนี้นะคะคือสะบึ้มยิ่งกว่านางนะคะเพื่อนๆเออเอาละค่ะภารกิจของเราในวันนี้คือเราจะมากำจัดนางกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอิจฉาที่นางเนี่ยโอ้โหน่ารักขนาดนี้นะคะเอ่อ วิธีที่เราจะใช้กับนางในวันนี้นะคะคือเราจะไม่ใช้ลำโพงค่ะแต่ว่าเราจะใช้วิธีการทำให้นางเนี่ย ไม่โดนเผาก็โดนไฟฟ้าช็อตนะคะทุกคนเดี๋ยวปอขอทำการหยุดเวลาก่อนแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เวลามันเดินนะจ๊ะ <laughs> แหมมึงอาจจะมาเป็นสาวสุดสวยเหรอจ๊ะฝันไปเถอะนะการที่เธอนะแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเธอก็จะต้องตกเป็นเป้าสายตาของผู้ชายเฮ้ยเธอนี่นะมันร้ายจริงๆเลยฮะเออเออ เออ <coughs> ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันเนี่ยขโมยทรงผมของเธอมานะเพื่อนอันนี้นะคะคือปอก็เล่นตัวละครนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเนี่ยไปดูดทรงผมของน้องนะคะมาใช้เองค่ะน้องก็เลยไม่มีผมนะ <laughs> ทุกคนเออฉันขอโทษนะสาวน้อย <laughs> ก็คือขอยืมผมก่อนวันหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะโอเคค่ะก็วิธีที่เราต้องใช้ต่อไปนี้นะคะคือวิธีที่เราอ่ะใช้นานๆทีถูกไหมคะลงไปที่ห้องเย็บผ้านะคะเพื่อเอาได้นะจ๊ะจะเป็นวิธีที่เกี่ยวกับน้ำดีไหมเพราะว่าเขาเนี่ยมาในชุดบิกินี่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะปอว่าเราใช้ไฟฟ้าช็อตเขาดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอวางของก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็หยิบอันนี้ไปเลยค่ะ <laughs> มันคือแบตเตอรี่นะจ๊ะเฮ้ยแต่ว่าเราเนี่ย ต้องเอาถังน้ำนะคะมาเติมน้ำก่อนนะสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคนอยู่เต็มเลย เดี๋ยวปอจะเอาถังน้ำนะคะมาไว้แถวแถวนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนางเนี่ยเฮ้ยนั่นไงนางกำลังเดินวนกลับมาว่ะสงสัยจะไม่ทันนะคะเนี่ย ไม่ทันแน่ๆเลย โอเคค่ะทุกคนปุ๊บเอิมนางกำลังเดินมานะคะโถทั้งไม่น่าเลยวันนี้เนี่ยนะเธอนะอุตส่าห์แต่งตัวซะน่ารักเลยน่ะแต่ว่าก็อืมได้แค่วันนี้แหละค่ะ <laughs> นางกำลังเดินมานะคะทุกคนดูนี่สิคะโอ้โห เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะถึงนางหรือเปล่านะเออขอให้ขอให้โดนด้วย เออมันบอโดน อือหือ เออเออเออปะเปล่าค่ะเปล่าค่ะ อือหือคือเขาเนี่ยค่อนข้างขี้สงสัยเรามากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวปอจะวิ่งมาตรงนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนางเนี่ยจะเดินมาบริเวณนี้เหมือนกันนะคะนี่ตรงนี้แหละเธอไม่รอดแน่ๆเฮ้ยข้างหลังมีคนมาเฮ้ยทุกคนเราต้องอาศัยจังหวะตอนนี้นะคะเร็ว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  เอ้าเฮ้ย มันใช้ไม่ได้ผลกับสภานักเรียนเหรอเนี่ย What? นี่คือเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าเราไม่สามารถใช้วิธีนี้กับนางได้แล้วเหรอ นี่อย่าบอกนะคะว่าฉันทำมาทั้งหมดคือเสียเวลาเปล่าแปว ฮ่าสงสัยว่าเราเนี่ยคงจะต้องใช้ลำโพงจริงๆนะคะเพื่อนๆโหเศร้าจังเลยน่ะอุตส่าห์จะไม่ใช้วิธีเดิมๆแต่ก็ไม่ได้อ่ะก็ต้องกลับมาใช้วิธีเดิมๆนะคะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวปอจะวางลำโพงนะคะไว้ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะคะปุ๊บนี่เลยนี่เลยวางไว้เลยค่ะหยิบรีโมทขึ้นมานะคะนี่เมื่อไหร่เธอจะเดินมาถึงนะฮะฉันรอเธออยู่นะคะนั่นไงเห็นไหมโอ้โหกำลังนั่งเป็นน้องแมวอยู่เลยนะคะนางกำลังจะเดินมาแล้วทุกคน อึ๊บ อ่า ตอนนี้แหละค่ะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ฮะ อันนี้คือก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย อืม ฉันต้องปิดปากเธอโหสองคนนี้เดินมาพอดีเลยอะเอายังไงดีคะเนี่ยถ้าเราลงมือทั้งสองคนเลยล่ะคะมันจะเป็นยังไงก็ต้องลองดู ลองดูเออ โอ้ my god โอ้โห ฉันว่านะเรื่องเนี่ยมันชักจะไปกันใหญ่แล้วเพื่อนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเราขอทำการหัวเราะก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะบ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ เอิ่มจากหนึ่งนะคะแถมมาอีกสามคนค่ะเออไม่น่าเลยเดี๋ยวน่าจะมีคนเดินมาอีกแน่ๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวปอจะรีบนะคะจัดการให้หมดเลยแล้วกันนะเฮ้ยเราเข้าประตูนี้ไม่ได้นี่หว่านี่ไงกุญแจ กุญแจตกพอดีเลยอะเข้าไปในนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนเออ อันนี้คือฝากนะทุกคนปึ๊บเผา โอเค เรากำจัดนะคะไปได้แล้วหนึ่งคนนะคะปึ๊บทำการเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะเฮ้ยฉันเห็นเออฮ่าฮ่าและวันนี้ฉันจะมาลงมือแบบพิเศษใส่ไข่ค่ะทุกคนจัดการมันเลยลูกอือหืออือหือสยองมากๆเลยเดี๋ยวปอจะเอาพวกนางนะคะมาไว้ในนี้ให้หมดเลยนะคะเพื่อเก็บค่ะ <laughs> แต่ว่าเราจะไม่เช็ดพื้นนะคะเพราะว่าพื้นเนี่ยมันเลอะเทอะไปหมดเลยคือขี้เกียจแล้วนะคะเก็บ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 ให้หมดเลยจ้าฟึบเสร็จแล้วนะคะและนั่นคือฝีมือของน้องสาวคนนี้เลยนะคะโอ้โหสยองมากเลยอ่ะทนดูไม่ได้ค่ะต้องปิดประตูไว้นะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ว้าวมากๆจริงๆนะคะปอให้ไปเลยค่ะร้อยเต็มร้อยนะคะคือแบบมันเลิศจริงๆนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะส่วนคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามเหมือนกันนะคะส่วนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน